อาการมันทำไมผมถึงพาออกไวจังขนาดแค่อายุกงสี่เดือนห้าเดือนเท่านั้นเอง นะครับผม ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมา ดูนะครับผมดูอาการของ เจ้าพรีเมียมนะครับผมหลังจากออกไปป่า ภูเขา นะครับผมบางคลิปบาง วันก็ขันบางวันก็ไม่ขันนะครับผมแล้วแต่อารมณ์นะครับแต่อยู่บ้านนี่เก่งมากๆเลยนะครับผม ผมก็คงคิดว่ามันน่าจะ มันคงไม่เคยผ่านการเดินทางนะครับ ไม่เคยผ่านการเดินทางไม่เคยอาจจะไม่เคยเจอในป่าลึก หรือในป่าทึบนะครับผมก็มีช็อตที่ขันบ้างไม่ขันบ้าง ก็มีนะครับผม ก็เมื่อไปป่า ภูเขาอย่างนั้นนั่นเสียงเขาเรียกนะครับผมนะเสียงเล็กๆเจ้าพรีเมียม นะผมเมื่อไปป่าแล้วมันก็จะเจอ อ่าไม่ว่าจะเป็นเสียงนกเสียงกาเสียง อะไรต่างๆมากมายนะครับผมว่าจะเป็นเหยี่ยวอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ อาจจะเจอเดี๋ยวผมพามาดูอาการนะครับผม <laughs> อยู่บ้านนี่เก่งมากครับผมเวลาไปป่านี่เงียบกริบ <laughs> เอาขึ้นนี่ เงียบกริบเลยนกป่าขันแตกสวดสวดอยู่ นะฮะก็ยังไม่เถียงไม่โต้นะอยู่บ้านนี่เก่งมากเลยเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม อ่านี่นะครับผมเจ้าพรีเมียม เก่งมากครับอยู่ในบ้าน เสียงใสๆนะครับเสียงเล็กครับ ผมชอบนกที่เสียงเล็ก ก็คงต้องยังหาประสบการณ์กันอีกเยอะนะครับผม ก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าพรีเมียมก็ เพิ่งจะมาเริ่มฝึกช่วง สิงห์ขนอง ป่วยนะครับเพิ่งจะมาเริ่มฝึกช่วงสิงห์ขนองป่วยก็เลย ไม่มีนกเล่น ก็ต้องฝึกนกใหม่ครับผมที่จริง ที่จริงมันก็พร้อมฝึกแล้วล่ะตอนนี้อายุกรงมันก็ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับผมแต่นกมันขึ้น ขึ้นไวจิตใจมันดีครับแต่ไปป่าจริงๆก็อย่างว่าแหละครับผมกลัว แต่มาอยู่บ้านนี่ก็เก่งแล้วครับอยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านนี่ขันเรียกครูนี่ ไหนลองดูดิ เอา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 เร็ว เร็ว เร็ว นะครับ ก็จะประมาณนี้เจ้าพรีเมียมเสียงน้ำเสียงน้ำอะไรนะฮะ เก่งจริงครับผมอยู่บ้าน พอไปป่าก็กลัวครับผมก็ยังต้องหาประสบการณ์ให้เขาอีก เสียงครับผมใสๆนะฮะ เสียงเขาใสๆ เสียงเล็กครับผมผมชอบนกตัวเสียงเล็กนะฮะ อยู่บ้านก็ขันอย่างนี้ทั้งวันนะครับ ย้อนแสงหน่อยมุมนี้ ตกใจกล้องนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวครูนะครับผมเจ้าพรีเมียม ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้าพรีเมียม ไอ้ที่มันคูเนี่ยผมเปิดผ้าตัวนี้นะครับ โอ้ย้อนเสียงผมเปิดผ้าตัวนี้ครับผมตะกี้ <laughs> เปิดผ้านกต่อดินผมครับ ก็อยากให้มันคูให้พี่น้องได้ดูนะครับผมว่า อาการมันทำไมผมถึงพาออกไวจังขนาดแค่อายุกงสี่เดือนห้าเดือนเท่านั้นเอง นะครับผม ก็เช็คดูจิตใจแล้วครับผมจิตใจมันดีแล้วนกมันขันทั้งวันแล้วมันเป็นนกปากเบาครับ ขันทั้งวันเรียกทั้งวัน เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวครูทำไปเรื่อยครับผม แต่ไปป่าไม่เป็นตาซิแตกนะครับผมไปป่าเนี่ยเงียบกิ๊บ กลัวครับผมแต่ว่าถ้าฝึกแถวบ้านเนี่ย เอาเข้าพะเนียดแถวบ้านเนี่ยขันเลยนะครับผม ไปป่าจริงๆก็มีกลัวกล้าๆกลัวๆขันบ้างไม่ขันบ้างนะครับผม ก็ยังไม่เต็มสเต็ปหรือมันยังไม่เต็มที่ ฝึกไปเรื่อยๆครับผมค่อยๆฝึก ฝึกตั้งแต่นี่แหละช่วงที่เขากำลังคึกกำลังขึ้นเนี่ยแหละฝึกเลย ฝึกช่วงเนี้ยจะดีนะครับ ค่อยๆฝึกค่อยๆพาเข้าไปบางทีการตื่นการเดินทางเขายังไม่เคยชินครับผม แปลกใจแปลกสถานที่ นะฮะ ก็ต้องค่อยๆฝึกอาการก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้าพรีเมียม อืม โอเคครับผมวันนี้ก็พามาดูอาการเจ้าพรีเมียมประมาณนั้นครับผม ก็ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับผมมาสั้นๆครับ